สวัสดีครับ ขอต้อนรับเข้าสู่กระแสข่าวดังครับ แพรวพราวนอกใจ มีคนอื่นมาแปดเดือนแล้ว เดือดอีกรอบ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ไลฟ์สดแฉซ้ำ แพรวพราวนอกใจ มีคนอื่นมาแปดเดือนแล้ว จากกรณีผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ ออกมาโพสต์ข้อความตัดพ้อ ถูกคนที่รักนอกใจ พร้อมทั้งยังได้ระบุข้อความว่า พูดถึงเรื่องความซื่อสัตย์ต่อคนที่ผมรัก ผมก็ถวายหัวให้มาโดยตลอดทุกวินาที เพราะผมรู้ว่าผมมาจากที่ไหน และกำพืชผมเป็นใคร แต่สิ่งที่ค่อยได้รับตอบแทนคือความเจ็บปวด ถ้าไม่เป็นผม คงไม่มีวันเข้าใจ ผมไม่อยากเป็นแบบนี้ แต่ผมรักเขามาก ผมก็เจ็บจากเขามาก และนี่เป็นรักแรกของผม เมียคนแรก ผมพยายามสร้างครอบครัวให้สมบูรณ์แบบที่สุดในรูปแบบของผม ไม่ว่าจะทำอะไรก็นึกถึงหน้าลูกๆเสมอ จนตอนนี้มันเหมือนระเบิดที่นับเวลาถอยหลัง แต่บางทีคนเราไม่ใช่ปูน ไม่ใช่เหล็ก ที่จะทนได้เสมอ ผมอาจจะไม่ดีพอสำหรับเขา ก็ยอมรับ เพราะอายุน้อย และอาจไม่เพอร์เฟกต์สำหรับเขา แต่ผมไม่เคยคิดนอกใจเขาเลย แม้แต่สักนิดเดียว มีแต่ก้มหน้าก้มตา ทำมาหากิน สร้างเนื้อสร้างตัว เพื่อคนข้างหลัง มันผิดที่ผมยังอายุน้อย และผิดที่ผมไม่ดีเท่าที่เขาต้องการ และวันนี้สิ่งที่ผมรับการตอบแทนจากความซื่อสัตย์คือ และผู้ชายคนนั้นเป็นใคร มันดีแค่ไหน ปล่อยให้มาหยามน้ำใจผมถึงขนาดนี้ ทำไมไม่นึกถึงหัวอกผมบ้าง และปล่อยให้มันลอยหน้าลอยตา จนวินาทีนี้ ปล่อยให้มันเหยียบย่ำศักดิ์ศรีของความเป็นผัว และพ่อของลูก หรือแม้กระทั่งผัวของหัวหน้าวง ผู้ชายมันไม่มียางอาย ไม่มีความเป็นลูกผู้ชาย ก็รู้ว่าเขามีลูก มีผัว ทำไมถึงไม่ยอมถอย ถ้าผมไม่ดีตรงไหน บกพร่องตรงไหน บอกสอนผมสิ ผมพร้อมที่จะแก้ไขทุกอย่าง เพื่อคนที่ผมรักที่สุด เพื่อครอบครัว ทำไมต้องทิ้งกันกลางทางแบบนี้ ลูกสองแล้วนะ มันใช่การแก้ปัญหาที่แท้จริงหรือเปล่า ที่คุณปล่อยให้คนที่สามเข้ามาทำลายครอบครัวของเรา คนนี้บอกเลย กินบนเรือนขี้บนหลังคา สุดท้ายนี้ แสงทองฟินแลนด์ มันก็คือส่วนหนึ่งของตัวผม ทุกอย่างยังต้องเดินหน้าและพัฒนาต่อไป เพื่อคนข้างหลัง ปลอ ผู้ใหญ่บ้านฟินแลนด์ สถานะความเป็นพ่อแม่ ยังคงอยู่เหมือนเดิมตลอดไป และไล่บางตอนว่า วงก็เหมือนเดิม ปรับความเข้าใจเหรอ ถ้าไว้ใจจะเป็นแบบนี้เหรอ คฤหาสน์ยี่สิบล้านก็ไม่มาอยู่ ผมตั้งหลักไม่ทัน แต่ตอนนี้ต้องเอาวงไว้ก่อน ปัญหาหนักกว่านี้ ผมเจอมาแล้ว คือไม่รู้จะบอกยังไง แต่ละอย่าง ผมเข้มแข็ง แต่ไม่ใช่ว่าผมต้องรับทุกอย่าง อยากให้ทุกคนคอมเมนต์ให้สุภาพ อย่าใช้คำหยาบ เป็นเหตุเป็นผล ผมจะไม่ใส่ร้ายป้ายสีใคร เวลานี้ความเป็นพ่อแม่เราเหมือนเดิม เรื่องเกิดมาแปดเดือนเอง ที่เขามีคนอื่น มันอาจจะเป็นฟ้าลิขิต ไม่เป็นไร ผมสู้มาแต่เด็ก มาเจอเรื่องแบบนี้ ผมเหนื่อย เหมือนคนเป็นบ้า สมองเปล่า โล่งไปเลย ชีวิตมันเปราะบางนะ ผมจับได้ไล่ทันนะ ที่เกิดขึ้น แต่ผมก็ไม่สบายใจ ผมไม่ได้ด่าใครเลย คนมันรู้อยู่แล้วว่าทำอะไรอยู่ ผมทำใจได้ จะพูดอะไรก็ว่าไปเถอะ ผู้ชายคนนั้นก็ลอยหน้าลอยตา แบบไม่ให้เกียรติกัน ผมก็ไม่ให้เกียรติ ทำแบบนี้ แต่ผู้หญิง ผมไม่รู้ แต่ผมจะสู้เพื่อลูก ถึงผมไล่มันออกไป หน้าต่างมีหู ประตูมีช่อง คนที่หวังดีกับผมก็มีอยู่ เก็บมาพิจารณาดีแล้ว ที่บอกว่าเป็นเรื่องภายใน ทุกคนไม่รู้หรอก สิ่งที่ผู้หญิงทำ ผมทำได้หมด ยกเว้น เบ่งลูกออกมาเท่านั้น ขอบคุณข้อมูลข่าวจากสยามนิว ดอท คอม ขอบคุณเพื่อนทุกคนที่เข้ามารับฟัง กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจกับช่องกระแสข่าวดังด้วยนะครับ ขอบคุณครับ